โอ้โหสุดยอดนี่แหละมัน เนี่ยคนคนที่คนที่เราต้องการนี่แหละ มันต้องช่วยกันดิวะ เออ <laughs> หนังขึ้นมาเรียกไม่หันแล้วนะครับ เรียกไม่หันแล้วนะ ไม่หันแล้วเรียกเรียกพี่เออแล้วนะ <laughs> เออ อยู่วะเราจะอ่อนอยู่วะ เฮ้ย ไปแล้วเนี่ยไปอยู่นี่แล้วไปอยู่กับแก๊งอื่นแล้วอะ <laughs> เออมันก็มันก็หนุกอะแต่มันไม่ค่อยมีอะไรละ แล้วเนี่ย เบสซิ่ง แบ็คทไวไลท์ไฟป่ะเอาน้ำแข็งไป พี โอ อี นะ ไวเวิร์นดิบินไง ต้องรอดูว่ามันทำอะไรได้อีกป่ะ แต่ผมเห็น skill มันแล้วอะที่มันให้ดูมันแบบแม่งดูโง่มากเลย มังกร <laughs> อืม อืม อืมดูแต่น่าจะแบบมีระเบิดอะระเบิดสองรอบอะ อืม ระเบิดสองรอบไปผมว่านะ อืม ถูกป่าวะเนี่ยเอ้ยถูกแล้วโอเค แม่พระคุมกูหายอ๋อยังอยู่ ต้องลงมัดโชว์เด็กๆแล้ววะจริงๆ ขี้เกียจคราฟของแล้ววะ มินได้แต่อย่าสอน ก็บอกเลยก็บอกเลยว่าเนี่ยไอ เอ็ม อาร์ เอช อาร์ เนี่ยก็มอดมาหมดแหละ โห พินได้เนี่ย แล้วไบร์ทไม่ทันเหรอไบร์ทแป้งวะเนี่ยเพิ่งมาด้วยไม่รู้ โอ้โหเฮีย ทุบก่อนโอเค โป้ง ไม่ดูแล้วมันเอาอะไรมากันแต่เขาหักแล้วน่าจะไบแล้วแหละถ้าเขาหักนะ หรือเปล่า ทำไมไบก็ เตรียมกดอัปดอน อืมพี่นึกว่าเลงกู หนึ่ง อ้าวมันทุบไปแล้วทีหนึ่งเหรอ เรียบร้อย อึ๊บ ดีแล้วไม่เล่นกู หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยโอ้โห ตัวที่นะ เฮ้ยโอ้โหไบพอดีแล้วกูเฮมเบเกอร์ไอสัตว์เอ้ย มาไบแล้วรอด โอ้ยเฮียโดดเข้าหาไฟ <laughs> จริงก็แทงก็ได้ ไปแล้วมั้ง โอ้ยเฮียมันโดน อายา ไอ้มังกรเฮีย บินอีก ว่านะดอนแคร์ ดอนแคร์ดอนแคร์ กูเหรอ อันติยังอ่ะอันติแล้ว โอเคยาพร้อมอยู่ อ่ามาด้วย เชื่อไม่หยับแดงด้วย โอ้น้อง ไม่เป็นไร มือใหม่ไม่เป็นไร อยู่ไหน ถึงปะวะ เย็ดมาไม่ถึงโอ้ยเฮีย ทุบหน้าทุบได้อยู่รอบหนึ่ง หนึ่งขอทีหนึ่งได้ปะ สองโอเค ไป ปุ้ง คำราม แม่ ตีหัวเลยน้องน้องจะมาสกายเวเยอร์กันเหรอ บาง เอาให้กู จะอ้วก เฮ้ย เออ อืม หนึ่งหางโอ้ <laughs> กูอยู่เฉยๆของกู ลงแรงอ่ะ เฮียโดนอีก มันเป็นเฟสละ มันดาบไฟกันเปล่าวะ เนี่ยเอาไบเลยพอดีเออ ใส่จะไบอยู่แล้ว ฮ่า โหยแม่งว่าโยกหัวหลบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โหโดนไม่เต็มว่ะ โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิค ทำกูเหรอ ทำกูเหรอ stream แล้วนะ เขาก็ stream อยู่นะ อันนี้ขึ้นมาเปลี่ยนอันนี้ขึ้นมา โอเค หืม เฮ้ยไอ้เหี้ย สวยโห ฟินกันเป็นนี่หว่า โห ลืมกดเคาน์เตอร์ ตีไข่ ไม่เด้หัวแตกน้อง ไม่ได้เสียงเกมเหรอ จะได้ยินเสียงผม อ๋อ ทำไมอ่ะ ฮะ โอ้ให้กู ปุ้ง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  อัพยา ยา โหกว่าแล้ว โอ้ยบายไปแล้วทำไมผิด โหโคตรแม่นเลย ตัดเล็บตัดเล็บ แน่ โอ้โห ไม่ทันฟิตเลยแม่งกดละ บายไปดีน้อง ไม่เว้ย อ๋อ มันแตกหมดละ อีไอโชว์ โอ้โหเต็มตัวเลยไอสัตว์เอ้ย มาดิ โอ้โหเฮียไงก็โดนอย่างเงี้ย ถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ยไงก็โดนอะ เออ <laughs> อุ้ย แย่แล้วแย่แล้ว คือตลก จะตายแล้วไม่ยังบินอีก สอง เออ เฮ้ยโอ้โหไม่โดน พี่ว่าวายมันจะมีพันธลิตปะ อ๋อ พันธลิตนะ อื้อหือไม่โดน อ่า อ่า เอาพันธลิตขาวมาก็ได้ อืม มันก็บอกว่าเอ้ยนี่มันการเดียนเหรอแต่ไม่ใช่ กูเผือก โหเนี่ยชนะแล้วเฮียอะไรนี้ เฮียอาร์ดิออนหน่อยเว้ย อืม กูสินะ เฮ้ยบายยังวะ ตายกันไปเนี่ยน้องๆ <laughs> แม่งยากเหลือเกินวะ ต้องเฮมเบเกอร์น่าจะตายนะ เจ็บหมดแล้ว เนี่ยเอ้า ทำไมรอบแรกมันไปไม่ทันวะถ้ามันทำถูกอะ มันข้ามไปเฟสมังกรก่อนจะไป แต่ไม่ยินเสียงเกมใช่ไหมพี่ ทำไมอะ คาใจวะ ทำอะไรของมึงเนี่ย อ๋อโอเคน้ำแข็ง สัตว์ เชี่ยนี่โหยโหยโอเค ถ้าถ้าแค่นี้มัน มึงไม่เอาดาบอาร์ติออนมาตีวะ ดาบอาร์ติมาตี ไม่รู้มันก็ว่ามันแบบไบไม่ค่อยมันก็ว่ามันไบไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวเรา ดูก่อน ไม่รู้พี่ เสียงเดสก์ท็อปไม่ดังเลยเหรอเออเสียงเดสก์ท็อปไม่ดังจริง ทำไมอะ ต้องทำไงอะ <laughs> ทำไมแชทไม่ขึ้นอะเอ้ยทำไมทำไมเสียงไม่มาออกอะ